ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Purplefield นะครับผม วันนี้ก็จะมาแปลกหน่อย วันนี้ไม่ได้พูดเรื่องเกม แต่เราจะมาพูดเรื่องอนิเมะนะครับ อนิเมะที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นะครับ ที่เราเห็นว่าเป็นการ์ตูนตามช่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทีวี หรือช่องทางสตรีมมิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Netflix iQIYI Prime Video ทู ไอ ดี เอ ไอ เอส Play Disney Hotstar Plus อะไรอย่างนี้นะครับ เหล่านี้นะครับ มันมีที่มาจากอะไรนะครับ อนิเมะเนี่ยคืออะไรที่เราจักจะรู้จักกันในวันนี้ ผมได้เตรียมข้อมูลมานำเสนอทุกท่านให้ทราบกันแล้วนะครับ วันนี้ ก็ก่อนที่จะเริ่มกันก็ ถ้าท่านนะครับชอบสาระคลิปสาระดีๆอย่างนี้ ก็ขอให้โปรดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ ก็เราก็มาเริ่มกันเลยนะฮะอนิเมะเนี่ยนะครับ มีหน้าตาเป็นอย่างไร ที่จริงแล้วอนิเมะก็คือการ์ตูนนะครับ แต่ว่าเป็นการ์ตูนที่มีลักษณะพิเศษก็คือนะฮะเอ่อเป็นวัฒนธรรมของชาวเอเชียนะครับอนิเมะเนี่ยถือกำเนิดมาจากประเทศในเอเชียนะครับ ซึ่งเราจะไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับการ์ตูนของฝั่งยุโรปนะฮะหรือฝั่งตะวันตกนะครับ เพราะว่าการ์ตูนกับอนิเมะเนี่ยฮะมีลักษณะที่คล้ายกัน คล้ายกันตรงที่ว่าเป็นการ์ตูน แต่ว่าที่ต่างกันก็คือต้นกำเนิดของมัน และก็รูปร่างลักษณะของการวาดลายเส้น การลงสีสันนั้นก็ไม่เหมือนกันนะครับ ที่มาของคำว่าอนิเมะนะครับท่าน อนิเมะเนี่ยนะครับมาจากภาษาอังกฤษนะครับ ที่จริงแล้วนะฮะมาจากคำว่าเอ่อแอนิเมชัน แอนิเมชันก็คือนะฮะภาพเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวนั่นเอง หรือลักษณะของการเคลื่อนไหวของวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าแอนิเมชันนะครับ คือการเคลื่อนไหวของวัตถุอย่างใดอย่างหนึ่ง บางที่มาเนี่ยนะครับเขากล่าวกันว่ามันมาจากภาษาฝรั่งเศสด้วยนะครับคำว่าอนิเมะเนี่ยมาจากภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าภาพเคลื่อนไหวนั่นเองนะฮะ โดยคำว่าอนิเมะเนี่ยนะครับเป็นคำที่ใช้จำกัดความนะครับจำกัดความการ์ตูนนะครับการ์ตูนเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่งมีที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ ถ้าเราเคยได้ยินนะครับอนิเมะของประเทศ ญี่ปุ่นเนี่ยเราเรียกว่าอนิเมะเนาะครับแต่ถ้าเป็นอนิเมะของประเทศต่างประเทศต่างๆประเทศอื่นอย่างเงี้ยครับ ก็จะตามด้วยอนิเมะนะเช่นอนิเมะจีนนะครับหรืออนิเมะเกาหลีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งถามว่าต่างกันอย่างไร ก็ตอบได้ว่าที่จริงแล้วนะครับมันก็ไม่ได้ต่างกันตรงไหนละแต่แค่แตกต่างกันในแหล่งที่มาของคำว่าอนิเมะ นะครับ ส่วน ที่มันไม่ติดที่มันต่างกันจริงๆเนี่ยนะครับมันก็แค่เรื่องของ เนื้อหานะครับเนื้อหาแต่โดยรวมแล้วภาพงานภาพและสีสันนั้น มีความคล้ายกันนะครับ ฮะ อย่างอนิเมะของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับเราเรียกว่าอนิเมะถูกไหมครับ แต่ถ้าเป็นอนิเมะของจีนเราก็เรียกว่า ดองหัว ใช่ไหมครับ ดองหัวแปลว่าอนิเมะของประเทศจีนนะครับคืองานแอนิเมชันงานภาพเคลื่อนไหวของประเทศจีนนั่นเอง ซึ่งงานแอนิเมชันเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เราพูดกันอยู่เนี่ยจะมีต้นกำเนิดมาจาก มังงะ มังฮวาหรือว่ามังหัว light novel นะครับหรือจะเป็น novel ซึ่งเป็นนิยายแบบรูปแบบเต็มก็ได้ หรือจะมาจาก งานเขียนประเภทอื่นๆงานวรรณกรรมนะครับ ของประเทศใดๆก็ได้ทั้งสิ้นนะครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่คำว่าอนิเมะเนี่ยครับมีต้นกำเนิดนะฮะมาจากคำว่าแอนิเมชันซึ่งประเทศญี่ปุ่นนำมาย่อนะครับ โดยเรียกว่าอนิเมะนั่นเอง อ่า ถ้าพอฟังมาถึงจุดนี้แล้วก็พอจะเห็นภาพแล้วครับว่าที่มาของคำว่าอนิเมะเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยมาจากภาษาอังกฤษ คำว่าแอนิเมชัน นะครับย่อออกมาก็เลยกลายเป็นอนิเมะนะฮะ นะครับ ทีนี้เนี่ย ถามว่าอนิเมะจะต้องมีที่มาจากอะไร จะต้องมาจากวรรณกรรมอย่างเดียวไหมหรือว่าเกิดขึ้นเองได้โดยไม่จำเป็นต้องมีต้นฉบับ ก็ตอบได้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่อนิเมะนั้นมาจาก งานวรรณกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นมังงะ มังฮวา มังฮัว หรือมาจาก light novel ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น light novel ของต่างประเทศในยุโรป หรือว่าเป็น light novel ของประเทศ ในฝั่งเอเชียก็ได้นะครับ ยกตัวอย่าง อนิเมะที่มาจาก มีเอาอย่างนี้ดีกว่า ยกตัวอย่างอนิเมะที่มาจากมีแรงบันดาลใจมาจากนิยายของฝั่งตะวันตกเช่น Detective Conan นะครับ Detective Conan เนี่ยเป็นอนิเมะ แนว Mystery นะครับซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก เชอร์ล็อกโฮมซึ่งเป็น นิยายนะครับเป็นนิยายของทางฝั่งตะวันตกเขา ซึ่งประเทศญี่ปุ่นก็ได้ นำ เอ่อเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ นักสืบนะครับคอยสืบสวนสอบสวน มาเป็น ประเด็นหลักในเรื่องนะครับ ครับท่านอาจารย์โกโชอาโอยาม่านะครับ ท่านเป็นผู้แต่งเรื่องนี้ท่านมีความชื่นชอบ ตัวละครดังกล่าว ที่ชื่อว่าเชอร์ล็อกโฮมพอสมควรนะครับและในเรื่องนั้นก็จะมีดอกเตอร์วัตสันซึ่งเป็นตัวละครที่คอยช่วยเหลือ ท่านคุณเชอร์ล็อกโฮมอยู่ บ่อยๆนะครับ โอเคอนิเมะยุคแรกเลยนะครับ เราต้องย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด นะฮะในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นในช่วงนั้นนะครับยัง เอ่อยังเป็นชุกยุคที่เป็นยุคชาตินิยมสูงอยู่นะครับ และตอนสมัยนั้นเนี่ยครับยังมีเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งก็คือเหตุการณ์สงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งกำลังจะอุบัติขึ้นนะครับ ในฝั่งยุโรปนะฮะทีนี้ทางประเทศญี่ปุ่นนี่ท่านก็ เขาก็มีการเอ่อ นำแอนิเมชันเรื่องหนึ่งอนิเมะ ดังกล่าวเนี่ยครับเขาเรียกว่าอนิเมะเรื่องแรกของประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับชื่อว่านากามูระกาทานะนะครับ นะฮะ แต่งโดยอาจารย์จูจุนอิจินะครับ ซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยนะครับ ถือว่าอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็ได้รับการตอบรับ ที่ดีพอสมควรในระดับหนึ่งเพราะเป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับเพราะสมัยนั้นเนี่ยอย่าลืมไปว่าโทรทัศน์ของประเทศญี่ปุ่นก็ยังเป็น โทรทัศน์ขาวดำอยู่นะครับแล้วก็ นั่นคือก็เป็นเรื่องแปลกใหม่ซึ่งในประเทศญี่ปุ่นไม่เคยมี งานอนิเมะ แบบนี้มาก่อนนะฮะไม่มีงานภาพเคลื่อนไหวอย่างนี้มาก่อนมีแต่ อาจจะเป็นถ่ายทอดเรื่องของสงครามอ่าโทษสิไม่ใช่ครับเรื่องของวัฒนธรรมซะมากกว่า ไม่ได้มีอ่าไม่ได้มีงานการ์ตูนงานภาพวาดสักเท่าไหร่ นะครับและประกอบกับในยุคนั้นเนี่ย งานที่เกี่ยวข้องกับ งานวาดการ์ตูนเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลายมากนักในในในฝั่งเอเชียตะวันออกนะครับ ทีนี้เนี่ยอนิเมะในยุคแรกๆเนี่ยครับเขาไม่ได้ใช้กระบวนการผลิต อย่างที่เราเห็นกันนะครับไม่ได้ใช้ งานกราฟิกหรือว่ามีการสร้าง storyboard อย่างละเอียด เหมือนที่เราเห็นกันในอุตสาหกรรมภาพยนตร์อนิเมะของปัจจุบันนะครับ ก็จะมีที่มาจากการทำแผ่นฟิล์มนะครับทำการ paint ไปลงลงบนแผ่นฟิล์มด้วยมือเนี่ยนะครับไม่ได้ใช้ โปรแกรมหรือ ซี จี ในการ ทำแอนิเมชันในสมัยนั้นนะครับ ก็นะครับ อนิเมะในยุคในยุคกลางเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่อนิเมะนั้นมีความรุ่งเรืองจนถึงขีดสุด นะครับ งานอนิเมะทั้งหลายเนี่ยครับ มีความนิยมสูงสุดในยุคนี้เนี่ยนั่นเองก็คือว่า กล่าวได้ว่า ถ้าอนิเมะ นะครับในยุคนี้เนี่ยไม่โด่งดังจริงๆเนี่ย ก็คง ไม่มีคนต่างชาติมารู้จักนะครับงานอนิเมะซึ่งเป็นสุดยอดงานงานหนึ่งที่เป็นวัฒนธรรมแบบซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศญี่ปุ่นและเอเชีย นะครับ ต้องบอกเลยว่าอนิเมะในยุคนี้มีความสำคัญอย่างมากในการ ส่งผลให้ ทาง ทาง ทางประเทศในภูมิภาคเอเชียแล้วก็ภูมิภาคอื่นๆทั่วโลกเนี่ยนะครับได้เริ่มรู้จักวัฒนธรรมของฝั่งเอเชียมากขึ้นนะครับ นะฮะแต่เราก็ยังต้องเคารพต้นฉบับนะครับซึ่งอนิเมะเนี่ยฮะเขามาจากประเทศญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นแล้วการนำเสนอต่างๆนั้นก็ยังคง มีวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเข้าไปผสมโรงอยู่ นะครับ บวกกับการที่ว่าสมัยก่อนนั้นประเทศญี่ปุ่นยังเป็นประเทศชาตินิยมนะครับ นะฮะเป็นประเทศ ที่มีระบบการปกครองแบบฟาสซิสต์ด้วยนะครับ ก็ จะยิ่ง แสดงถึงเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่น นะได้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอนิเมะทุกเรื่องนะครับที่มาจาก มังงะเหล่านี้เนี่ย จะต้องเป็นวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นเสมอไปนะครับอนิเมะหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่น Dragon Ball นะครับ ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ ที่ตัวของ เรารู้จักกันนะฮะก็คือพระเอกชื่อว่าโกโกคูเนาะ หรือว่า คือภาษาอังกฤษอ่ะเรียกว่าโกคูนะครับหรือว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าโงฮังเอ้ยไม่ใช่โงฮังเอ่อ อะไรนะเอ่อ โกโกคูโกคูแล้วกันนะครับเพราะว่าผมผมเรียกภาษาอังกฤษมาตลอดเนาะ โกคูเนี่ยที่ขี่เมฆสีทองเนี่ยนะครับที่จริงแล้วเนี่ยการขี่เมฆเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของ ที่เขาพูดกันในในในตำนานเอ่อ ตำนานเรื่องของ ไซอิ๋วนะครับซึ่งก็คือซุนหงอคงนั่นเองในประเทศจีน เอ่อไซอิ๋วเนี่ยครับเขาเขาจะเขาจะขี่เมฆได้นะครับเป็นลิงที่ขี่เมฆได้เนาะ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า The Journey of the West ก็คือ เป็นวัฒนธรรมเป็นเป็นเหมือนเรื่องเล่าเรื่องตำนานของ ประเทศจีนเขานะครับว่ามีลิงตัวหนึ่งเนี่ยซึ่ง มีอิทธิฤทธิ์มากนะครับถึงขนาดว่าเง็กเซียนฮ่องเต้ต้องไป เอ่อเอ่อ ขอให้พระโพธิสัตว์เนี่ยครับช่วยในการกำราบ นะฮะแล้วก็สุดท้ายก็สามารถกำราบและผนึก หงอคงเอาไว้ได้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างคร่าวๆที่ผมยกให้มาว่าที่จริงแล้วมันไม่ใช่มีแค่วัฒนธรรมของญี่ปุ่นที่ไปปนอยู่ใน แอนิเมชันเอ่ออนิเมะอ่ะโทษทีครับอนิเมะในช่วงแรกๆนะครับมันก็มีทั้งวัฒนธรรมของ เอ่อ ในประเทศญี่ปุ่นเองประเทศในเอเชียเอง หรือแม้กระทั่งว่าการ์ตูนที่เกี่ยวข้องกับแอนิเมชัน มวยไทยนะครับ แอนิเมชันแอนิเมชันเหล่านี้เนี่ยนะครับ คือผมจะเรียกปนๆกันนะทั้งอนิเมะแอนิเมชันซึ่งมันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละอนิเมะที่มีอ่าความเกี่ยวข้องกับเอ่อ เอ่อ กับมวยไทยอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีการนำเอามวยไทยเนี่ยนะครับไป วัฒนธรรมมวยไทยของเราไปใส่ไว้ใน ในอนิเมะนะครับให้เรา เราก็จะได้พบกันว่า นะฮะแต่ว่า ถึงแม้ว่าจะมีการนำไปใส่ก็จริงนะครับแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของ อ่าเป็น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 รองเขานะครับก็คือว่าเขาก็จะชูเรื่องของ เทคนิคการต่อสู้ของประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักนะครับ เทคนิคการต่อสู้ที่ได้รับความนิยมในประเทศญี่ปุ่นก็เช่นพวกเคนโดนะครับ เทควันโดหรือว่าคาราเต้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับที่ได้รับความนิยมอย่างมาก นะครับแต่ก็อย่างไรก็ตามก็มีมีการนำวัฒนธรรมของประเทศอื่นๆนะครับนำไปใส่ไว้ในอนิเมะเหล่านั้นด้วยนะครับ ทีนี้ บริษัทที่ ทำเกี่ยวกับอนิเมะพวกนี้นะครับ เอ่อเริ่มแรกเขาก็จะไปติดต่อจากสำนักพิมพ์นะครับสำนักพิมพ์หรือผู้แต่งนะครับ ในการทำเอ่อเขาเรียกว่า ในการ adapt นะครับ adaptation ก็คือว่า นำตัวของ หนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นเนี่ยนะครับที่เรียกว่ามังงะเนี่ยนะ นำไปดัดแปลงเป็นอนิเมะให้เราได้ดูกัน นะครับ โดยบริษัทที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็นะครับอย่างเช่น Studio Ghibli ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ Studio Ghibli นั้นได้ เลิกกิจการไปแล้วและได้สืบทอดออกมาเป็นบริษัทใหม่ก็ชื่อว่า Ponoc Ponoc นะครับ Studio Ponoc นั่นเองนะฮะ นะฮะอย่าง Toei Animation อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นสตูดิโอที่ทำ Dragon Ball ในช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ทำ One Piece นะครับซึ่งเป็น การ์ตูนมังงะที่ ได้รับความนิยมสูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับ นะมียอดขายจำนวน ต่อเล่มเนี่ยนะครับหลายหลายร้อยล้านเล่มนะครับ ซึ่งมีความนิยมสูงสูง เอ่อนิยมมีความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ คือสูงที่สุดเลยในบรรดา การ์ตูน ร่วมสมัยนะครับ คือหนังสือการ์ตูนร่วมสมัยเนี่ย ถ้าไม่พูดถึงวันพีซก็ไม่ได้นะครับ สมัยก่อนมันจะมีอยู่สามเรื่องนะกัน ก็คือหนึ่ง วันพีซ สองก็คือนารูโตะและสามก็คือ Bleach สามเรื่องเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า Big Big Three Big Three ก็คือสามผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองแห่งวงการแห่งวงการหนังสือ นะครับและหลังจากที่สามเรื่องนี้ได้นำมาทำเป็นอนิเมะก็มีแฟนคลับทั่วโลกคอยติดตามรับชมอยู่นะครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคน ตามตามไปดูตอนเก่าๆนะครับแม้กระทั่งคนที่ดูจนจบมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังตามกลับเข้าไปดู นะฮะ มีอยู่สองเรื่องที่ยังไม่จบนะครับคือ One Piece กับ Bleach จากเท่าที่ผมทราบนะ Bleach เนี่ยผมไม่ได้ติดตามแต่ว่า One Piece เนี่ยยังไม่จบแน่นอนส่วน Naruto จบไปแล้วตอนนี้อยู่ใน เอ่ออยู่ในขั้นตอนการทำโบรูโตะซึ่งโบรูโตะก็ดำเนินเรื่องไปหลายหลาย episode แล้วด้วยนะครับ โอเค ส่วนเนื้อหา ที่ผมเขียนไว้บนหน้าจอท่านก็สามารถอ่านเองได้นะครับไม่จำเป็นต้องพูดเนาะ อย่างอย่างตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเรื่อง Evangelion นะครับ เซนเซย่า Dragon Ball จี ที Initial D Ocean Wave จอมโจรลูแปงแล้วก็โดราเอมอนนะครับอย่างอนิเมะยุคปัจจุบันนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับเนื้อหาก็ ยังเป็นอย่างที่ ลักษณะคล้ายๆว่าทำให้เด็กเข้าถึงได้ง่ายขึ้น นะครับมันจะต่างกับอนิเมะในสมัยก่อนซึ่งอนิเมะในสมัยก่อนจะมีความดิบเถื่อน มีความโหดร้ายหดหู่เศร้าหมองและน่ากลัวมากกว่าอนิเมะในยุคปัจจุบัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของอนิเมะนั้นด้วยแล้วก็ตามแนวทางของอนิเมะที่จะนำเสนอด้วยนะครับ นะครับ ท่านสามารถอ่านเอาเองได้นะครับถ้าท่าน สงสัยอะไรเพิ่มเติมท่านสามารถอ่านบนหน้าจอได้นะครับ ต่อไปเราก็จะพูดถึงว่าอนิเมะนั้นมีแนวอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ นี่คืออนิเมะแนวปัจจุบันอย่างเรื่องนี้ก็คือมหาเวทผนึกมาร ดันดาดันนะครับฟรีเลนนะฮะ อันนี้ Bucket List of the Dead นะครับ Sakamoto Day แล้วก็ On the Movement of the Earth นั่นเอง ต่อไปนี้เนี่ยนะครับเป็นค่อนเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับ คือเรื่องของแนวการจัดแนวอนิเมะเนี่ยนะครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับ นะครับผู้แต่งแต่ละคนด้วยนะครับ การจะพิจารณาว่าอนิเมะไหนเนี่ยนะครับ เป็นเป็นเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ มันพิจารณาค่อนข้างลำบากเพราะว่า อนิเมะสมัยสมัยนี้ไม่หรือสมัยก่อนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ จะไม่ได้อยู่แค่ genre เดียวนะครับอนิเมะมักจะมีหลาย genre ด้วยกันก็คือมีหลายประเภทหลายแนวด้วยกัน คืออนิเมะเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ย จะมี genre ประมาณ สองถึงสาม นะครับ genre ด้วยกัน ซึ่ง มันก็แล้วแต่นะครับว่าอนิเมะเรื่องไหนจะมี genre อะไรนะครับ นะฮะอย่างตัวอย่างแรกที่ผมจะยกให้ท่านได้เห็นกันซึ่งเป็นอนิเมะที่ มี genre ประเภทนี้เนี่ยนะครับมีจำนวนมากที่สุดแล้ว จากประสบการณ์ที่ผมเคย ดูผ่านตามานะครับ อันนี้ก็คือนะครับอนิเมะแนว romance หรือ romantic comedy นะครับซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ romance กับ romantic comedy ก็มีความต่างกันนะครับ romance นี่ก็คือเรื่องของ การพรรณนาถึงเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ความคิดความอ่าน นะครับของตัวละครสองคนนะครับ ซึ่ง นะครับเป็น คู่รักกันหรือชอบกันหรือว่ามีความสัมพันธ์ ที่ดีต่อกันก็ได้นะครับ ซึ่ง นะครับตัวอย่างเรื่องอนิเมะแนวนี้เนี่ยนะครับก็คือ Blue Blue Box นั่นเอง นะฮะหรือ The Tunnel to Summer นะครับซึ่งเป็น The Movie นะครับ เอ่อโทษทีเป็นเป็นเป็น movie ที่เข้าโรงหนังแต่ว่า ไม่ได้มีซีรีส์นะครับเป็นเป็น movie อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แอคชั่นก็ไม่ยากครับอนิเมะอนิเมะแนวแอคชั่นเนี่ย นะครับส่วนมากแล้วเนี่ยครับจะเน้นฉากต่อสู้เป็นหลักนะครับ ถ้าให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น Spy X Family นะครับเพราะว่านี่เพราะว่า Spy X Family ฉากต่อสู้ค่อนข้างที่จะ ดูเดือดใช้ได้พอสมควร ดันดาดันก็เหมือนกันนะครับที่บอกไปว่าดันดาดันเน้นเรื่องการต่อสู้เป็นหลักนะครับ แต่ก็ยังมีผสมเรื่องของ romantic comedy เข้าไปด้วยนะครับ คืออย่างที่ผมบอกอะว่าอนิเมะเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แนวเดียวอนิเมะเรื่องนึงอาจจะมีหลายแนวก็ได้อาจจะมีหลาย genre ก็ได้แล้วแต่นะครับ Adventure ก็เช่น One Piece นะครับดราม่าก็เช่น Attack on Titan Silent Voice Your Name นะครับแล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมาย นะครับส่วนมากแล้วเนี่ยครับ trope ของเรื่องเนี่ยก็จะเป็นการ ทำให้ คนที่เรารักเนี่ยครับเสียชีวิตลง นะครับ นั่นก็คือ เน้นเรื่องของความเศร้าหมองเป็นธีมหลักของเรื่องนั่นเอง แฟนตาซี dark fantasy supernatural มีความคล้ายคลึงกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ แฟนตาซีเนี่ยมันเป็นเรื่องราวในจินตนาการนะครับเรียกโลกในเทพนิยาย โลกที่มีพลังพลังเหนือธรรมชาติเป็นเทพเจ้าเป็นผีเป็นปีศาจอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือ สามารถไป สามารถดลบันดาลอะไรบางอย่างได้มีพลังเวทมนต์อะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยจับรวมไว้ในประเภทเดียวกันแต่ที่จริงแล้วมันมีความต่างกันในรายละเอียดนะครับ ครับ Mystery ก็เป็นแนวสืบสวนสอบสวนซึ่งท่านสามารถหาดูได้ ไม่ยากนะครับแต่ดูยากแต่เพราะว่าจำนวนเนื้อจำนวนเรื่องที่มีแนวนี้ค่อนข้างน้อย นะครับแต่เนื้อหาแต่ละอย่างเนี่ย masterpiece ทั้งนั้นเลย อย่างเช่นคินดาอิจินะครับคินดาอิจิเป็น เอ่อเป็นการ์ตูนเป็นอนิเมะด้วยเป็นมังงะด้วยซึ่ง เกี่ยวข้องกับนักสืบเหมือนกัน หลายคนก็จะเอาคินดาอิจิไปเทียบกับโคนันเหมือนกันว่า ทั้งสองเรื่องนี้มีความดี ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นะฮะ แล้วก็ หรือ thriller นะครับซึ่งที่จริงแล้วเป็นอีกแนวหนึ่งไม่เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะครับแต่ว่ามักจะมักจะมาด้วยกันนะครับ เช่น นะครับ เอ่อเรื่อง Death Note นะครับ Death Note เนี่ยครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยมทูตเนาะ ยมทูตแล้วก็เรื่องราวของ ตัวละครเอกที่ไปพัวไปพัวพันกับ หนังสือ เล่มหนึ่งนะครับซึ่งสามารถทำให้คนตายได้นั่นเองนะ ต่อไปก็คือแนว psychology อ่า psychological ก็เป็น แนวจิตวิทยาซึ่งผมไม่น่าจะ ผมส่วนตัวผมไม่มอง ส่วนตัวนะ ผมไม่มองว่ามันไม่น่าใช่แนวแนวอนิเมะโดยตรงแต่น่าจะไปรวมกับ Mystery ซะมากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า ลักษณะของอนิเมะเนี่ยนะครับมัน มันไม่มันมุ่งเน้นไปที่เรื่องจิตวิทยาแต่ว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีความ น่าสงสัย มีสิ่งที่เป็น ปริศนาอยู่มากพอสมควรซึ่งผมก็ควรจะจัดให้มันไปอยู่กับข้างบนนะครับ ต่อไปนะครับผมจะไปแบบไวๆนะครับเพราะว่า ไม่อยากให้คลิปมันนานเนาะสปอร์ตก็คือ Blue Lock นะครับสปอร์ตก็คือกีฬานั่นเอง Slam Dunk นะครับอะไรเหล่านี้นะครับเล่นเน้นเรื่องของ มิตรภาพการฝึกฝนและความสามัคคีความเป็นหมู่คณะแล้วก็ความรับผิดชอบนะครับต่อหน้าที่ด้วยนะครับ Boy Love Girl Love ก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่า เอ่ออนิเมะแนว Boy Love Girl Love ก็ หมายถึงอนิเมะแนวโรแมนต์นั่นแหละเพียงแต่ว่าตัวละครหลักในเรื่องนี้ หรือคู่หลักคู่รองในเรื่องนี้เนี่ยนะครับจะ มีความต่างกันนิดนึงก็คือเขาเป็นเพศสภาพเดียวกันนั่นเอง นะครับ ครับ ต่อไปก็คือ Harem Reverse Harem นั่นเอง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดอย่างชัดเจนก็ที่สุดก็คือนะครับ High School ดี เอ็กซ์ ดี นั่นเอง พระเอกในเรื่องนี้นะครับจะมักจะมีพลังพิเศษ อะไรบางอย่างหรือถ้าไม่มีพลังพิเศษก็จะมีความน่าดึงดูด ซึ่งอาจจะไม่น่าดึงดูดจริงๆก็ได้แต่ว่า นะครับด้วยต่อด้วยความที่ว่าเป็นผู้ชายเพียงไม่กี่คนในเรื่องนะครับ ซึ่งผู้หญิง มาห้อมล้อมนั่นเอง นะครับไม่ว่าด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่ ผู้ชายในเรื่องนี้มักจะได้รับความสนใจเป็นพิเศษนะครับต่อไปแนว ไอ ซี ไค ก็ That time I got reincarnated as a slime ReZero อะไรอย่างนี้นะครับนะครับหรือบางเรื่องอย่างเช่นเอ่อ เอ่อเกิดเป็นนางลุงลุงอายุห้าสิบสองปีคนหนึ่งซึ่งไปเกิดเป็นนางร้ายในต่างโลกนะครับผมจำชื่อเรื่องไม่ได้แต่นั่นแหละ ก็เป็น แนว การ์ตูนที่ พูดถึงคล้ายๆคล้ายๆว่ามีความแฟนตาซีนิดนึงนะครับแต่ว่ามันมันเป็นประเภทของอนิเมะแนวหนึ่งไปเลยนะครับเขาแยกกันอย่างนี้ เพราะว่ามีความ มีความพิสดารอยู่เหมือนกันนะครับว่าไปเกิดใหม่เป็น เป็นอะไรนะเป็นตัวละครในเกมหรือเกิดใหม่เป็นสัตว์เลี้ยงหรือเกิดใหม่เป็นผู้หญิงหรือเกิดใหม่เป็น สัตว์เช่นเป็นเป็นสลามอย่างเงี้ยนะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหรือเกิดเป็นมอนมอนในอ่าไม่ใช่มอนเกิดเป็นผู้กล้าอย่างเงี้ยนะครับเพื่อไปปราบ monster หรือว่าไป ไปอ่าลง ไปลงเหมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะครับ เอ่อต่อไปก็ เอ่อ comedy นะครับแนว comedy เนี่ยก็ดูไม่ยากนะครับ trope หลักๆก็คือความกาวของเรื่องนั่นเอง ถ้าเปิดมาตอนแรกแล้วกาวเลยเนี่ยนะครับมีโอกาสสูงมากที่อนิเมะนั้นจะเป็นแนว comedy นั่นเอง โชเนนเซเนนโชโจโจเซอะไรพวกนี้นะครับที่จริงแล้วไม่ใช่แนวของอนิเมะแต่ว่า มีลักษณะเป็นการจัดประเภทของกลุ่มคนอ่านมังงะซะมากกว่านะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับไอ้คำว่าโชเนนเซเนนอะไรต่างๆมันเป็นภาษาของคนอ่านนะครับไม่ใช่ภาษาของคนดูอนิเมะแต่ที่เขามาเรียกรวมๆกันก็เพราะว่าอนิเมะมีการดัดแปลงมาจากมังงะเหล่านี้ นะครับยกตัวอย่างเซเนนนะครับซึ่งเป็น เอ่อ มังงะของคนที่มีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขามุ่งเป้าให้คนที่เป็นผู้ชาย ที่มีอายุกว่าสิบแปดปีขึ้นไป เป็นคนอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีวินแลนด์ซากะอย่างนี้เป็นต้นเฮนไตนะครับ จะมีเนื้อหาอย่างไรผู้คนก็คงจะทราบกันอยู่แล้วเนาะไม่ต้องเป็นต้องพรรณนาให้มากมายนะครับจะมีเนื้อหา บี ดี เอส เอ็ม Incest เอ็น ที อาร์ หรือไม่ก็ได้นะครับ เอ็น ที อาร์ คือการนอกใจนะครับ บี ดี เอส เอ็ม ก็อาจจะเป็นพวก อาการเอ้ยไม่ใช่อาการเขาเรียกว่าการมีเพศสัมพันธ์ในลักษณะที่ไม่ไม่ไม่ ไม่พึงประสงค์นะครับต้องอาศัยความยินยอม นะไม่ไม่เหมาะสมถ้าไม่ได้รับความยินยอมนั่นเองส่วน incest ก็คือการร่วมเพศระหว่างญาติสนิทด้วยกันอะไรต่างๆเนี้ยนะครับ นะครับตรงนี้ผมขอข้ามไปแล้วกันเพราะว่าท่านสามารถอ่านกด พอสและกดอ่านได้นะครับ ครับ ท่านสามารถกด pause กดอ่านได้นะ ผมก็ต้องขอ จบคลิปแบบไวๆ นะครับ สามารถกด pause ดูเพื่ออ่านเนื้อหาเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค ครับก็ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอ ข้อมูลสาระสำคัญสาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับอนิเมะให้ท่านทราบ และถ้าท่านชอบก็ท่านก็ขอให้ท่าน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ